สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ เปิดคลิปมาหลังฝนตกนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาเข้าสวนกันนะคะ ช่วงสายๆเมื่อวานฝนตกทั้งเย็นเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดติดตามนะคะ สวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาไปชมบอนสีนอกตู้นะคะ แล้วก็จะมีไม้มาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ เป็นไม้หัวนะคะ ก็ส่งทั้งกระถางเลยนะคะ มีพี่หลายท่านถามกันมา ก็สามารถสั่งซื้อได้มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถโทรสั่งได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เบอร์นี้ก็สามารถโทรได้แล้วก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยได้นะคะสวนสานิตก็จะมีเฟซบุ๊กด้วยนะคะ ก็จะเป็นชื่อนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นไม้เหลืองค่ะ เหลืองเงินทองนาคนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ 90 บาทนะคะ ไม้เหลืองสวยมาก ไม้เหลืองนี่ยิ่งอยู่นอกตู้สีจะแจ่มนะคะเนี่ยค่ะ หลากหลายพันธุ์เลย เดี๋ยวหนูพาชมนะคะ นี่ก็จะมีแบ่งนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นไก่ทองนะคะ ถ้าใครชอบสะสมไม้เก่า อันนี้เป็นโทนกัดแดงแล้ว แล้วก็กระดูกขาวนะคะ ไก่ทองต้นนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ สวยมาก เขาจะเป็นไม้เก่าตัดตระกูลเดียวกับพวกพระยาพันวัง เท้าพันตานะคะ อันนี้เป็นพรพระร่วงนะคะ พรพระร่วงหนูให้ไปต้นละ อันนี้ขอ 90 บาทนะคะ โทนสวยมากนะคะ พรพระร่วงนะคะ อันนี้จะเป็นทุ่งบางพลีนะคะ อันนี้จะอยู่กับกวนอิมนะคะ กวนอิมนี่คือกำลังแทงหน่อขึ้นมานะคะ เป็นไม้หัว ทุ่งบางพลีกับกวนอิม คู่นี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ ทุ่งบางพลีสวยมากนะคะ เส้นใบชัดแล้วก็พื้นใบออกสีแดงๆเปิดชมพูนะคะอันนี้ได้2สายพันธุ์ค่ะ เป็นใบไผ่ออกแดงๆเหลือบๆนะคะ สีสวยแล้วก็ลูกไม้ผสมมาจากไก่นะคะ โทนสวยเลย ลูกไม้ไก่จะออกโทนชมพูนะคะ คู่นี้นะคะเป็นใบไผ่กับลูกไม้ไก่ขออยู่ที่ให้ไป 90 บาทนะคะ บันดาลทรัพย์อันนี้อยู่กับลูกไม้สีชมพู ทั้งใบหวานมากนะคะ ลูกไม้ต้นนี้ แล้วก็จะมีบันดาลทรัพย์อีก1ต้น คู่นี้ขออยู่ที่ 100 นะคะ สีสดมาก นี่นะคะนี่ค่ะนี่เป็นดาราสวรรค์นะคะ อยู่กับเสวตโลหิต ต้นนี้หนูให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ อันนี้จะมีใบเป็นรูนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้นอกตู้น่าจะโดนหนอนเขียวๆมาแอบกินนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นนพเก้านะคะ ด่างสวยเลยอยู่กับนกน้อยนำโชคด้วยโคนต้นนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 150 บาทนะคะนพเก้าก็คือ2หน่อนะคะ ในกระถางนี้ อันนี้เป็นกุมารนะคะ กุมารก็นี่ค่ะกำลังแทงหน่อมาเป็นกอเลยนะคะ ใครชอบนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะสำหรับกุมารค่ะ อันนี้3สายพันธุ์นะคะ เป็นสบายนางฟ้าสบายนางฟ้าต้นนี้กัดแล้วนะคะ สีชมพูมาแล้ว แล้วก็เป็นลูกไม้นะคะ กัดเม็ดแดง อันนี้เป็นขุนเพ่งแต่ยังไม่กัดสีนะคะ3ต้นนี้อยู่ในกระถางเดียวกัน ขออยู่ที่100 บาทค่ะ อันนี้ใบเดียวนะคะ แต่สวยดีเป็นหมอนะคะ ดูกัดสีเรียบร้อยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะ อันนี้สวยมากนะคะ มีความคล้ายธิดาสวรรค์รูปหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้เหลืองนะคะ ข้างในจะเป็นสีเข้มๆ นี่ เห็นชัดไหมนี่นะคะ ได้2สายพันธุ์ อันนี้ขออยู่ที่150 บาทนะคะ สวยมากเลยนี่นะคะ เลี้ยงในรางแบบหนูได้เลยนะคะ อันนี้นี่ค่ะ หล่อน้ำไว้ในรางแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะ ด่างสวยแล้วก็มีพรสวรรค์อีกหนึ่งต้นนะคะ คู่นี้ถ้าใครชื่นชอบหนูขออยู่ที่170 บาทนะคะ ได้2สายพันธุ์เลย อันนี้ฮกหลงนะคะ นี่เพิ่งงอกมา1ใบอีกใบหนึ่งเขาเพิ่งทิ้งใบไปนะคะ เป็นไม้หัว อันนี้ขอ60นะคะฮกหลง อันนี้จะกัดชมพูนะคะ อันนี้เป็นเท้าจันทชนแผงนะคะ เท้าจันทชนแผงให้ไปอยู่ที่60นะคะต้นนี้เป็นต้นเดียวนะคะ ใบผิวสวยเลย อันนี้ก็เป็นใบหอกนะคะ สีออกน้ำตาลเพิงๆสวยมาก อันนี้ให้ไปอยู่ที่90 บาทนะคะ มีบอนเก่ามาอีกหนึ่งต้นโคนต้นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ก็จะเป็นไม้ใบยาวโทนขาวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ บวรรัตนโกสินทร์ อันนี้เป็นเลิศมงคลแผงนะคะ ตัวแผงก็จะไม่ได้แดงทั้งใบอย่างที่หนูเคยถ่ายนะคะ เลิศมงคลแผงให้ไปต้นละ60 บาทนะคะเนี่ยค่ะ เลี้ยงใส่รางไว้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือพิษณุโลกด่างนะคะ สวยมากต้นนี้คือเม็ดขึ้นเต็มแล้วนะคะ นี่ดูอย่างตรงนี้นะคะ ออกพื้นแดงส้มๆเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ มีชื่อว่าพิษณุโลกด่างนะคะนี่ค่ะโทนนี้ก็จะมีหลายโทนสีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหนูไล่ให้ชมนะคะ อันนี้เป็นกอเลยนะคะ เป็นลูกไม้เหลืองส้มนะคะ หน้าออกส้มเลย อันนี้อยู่ที่แบบเป็นกอกอแบบนี้3ต้นเลยนะคะ ใครชอบอันนี้ขออยู่ที่200 บาทนะคะ เทพเทวานะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่70นะคะ เทพเทวา สีแจ่มค่ะอันนี้ นี่นะคะเขาจะมีเม็ดขึ้นด้วย แต่พื้นโดยรวมจะเป็นสีชมพูขอบเขียวนะคะ อันนี้เป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บุรีรัมย์จะเป็นใบกลมนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่90 บาทนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ใบกลมแข็งด้วยนะคะอันนี้เป็นสิริโชคนะคะ สิริโชคจะพื้นชมพูนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ต้น80 บาทนะคะ สิริโชคนะคะ My Love นะคะต้นนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะ My Love ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สีหวานมากหัวใบจะออกเปิดๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นไตรภพนะคะ หายากแล้วหน้าเงามากนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 90 นะคะ ไตรภพค่ะ อันนี้พญามัจจุราชนะคะ ต้นละ 60 บาทนะคะ สีสวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ทนนะคะพญามัจจุราชจะออกแดงน้ำตาลออกเข้มๆหน่อยนะคะกอนี้คือคุ้มสุดๆนะคะ ดูแน่นมาก คือคับกระถางเลยนะคะ อันนี้คือไม้เก่านะคะ หนูไม่มีชื่อนะคะ เป็นออกคล้ายๆหงเหินหงสุวรรณแต่ว่าไม่ใช่นะคะ เนี่ยค่ะ ใครชอบนะคะ ต้นนี้เป็นกอเลยหนูขอ 120 บาทนะคะ กอนี้แน่นมากนะคะ สีขาว ต่อไปอันนี้เป็นเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ เจ้าฟ้ากุ้ง นี่หนูให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ เจ้าฟ้ากุ้ง อันนี้นะคะเป็นไม้เก่านะคะ ขอเป็นรหัสขอไข่นะคะ ขอไข่ขออยู่ที่ 80 นะคะ สีจะออกเหลือบๆนะคะ มีหน่อแล้วด้วย อันนี้เป็นมนชาละวันนะคะสองต้นคู่แล้วดูทรงยังสวยนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่อยู่นอกตู้แล้วสวยมากทนมากนะคะ มนชาละวันหนูให้ไปต้นนี้ขอ 150 นะคะอันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ เศรษฐีสุพรรณ โทนสวยมากยิ่งถ้าโดนแดดดีๆนะคะ อันนี้เขาจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้สุขีบจัดทับนะคะ มาอีกหนึ่งต้นนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะสุขีบจัดทับก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ อันนี้ไผ่แดงนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 60 บาทนะคะ แดงจริงๆ แดงเงาเลยนะคะ อันนี้เป็นหนุมานเชิญธงนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นคู่นะคะต้นนี้นะคะ เริ่มกัดสีมานิดหน่อยนะคะ อันนี้ขอ 90 นะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นใบไทยลูกไม้หนูเองนะคะ ถ้าใครชื่นชอบ อันนี้จะเป็นฟอร์ม 100 บาท สังเกตได้ว่าก็กัดสีมาให้เห็นแล้วนะคะ กัดเม็ดกัดลายเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะ 100 บาทนะคะ ฟอร์มนี้เป็นไม้ใบไทยนะคะ อันนี้นารีสยามนะคะ นารีสยามฟอร์มจะไม่สูงเพราะเป็นไม้กาบนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ นี่นะคะนี่ค่ะสะโพกบีบไม้ของที่สวนเองจะเป็นลูกไม้นะคะ พื้นชมพู อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ซูสีไทเฮาแวะมาพาชมนะคะ ยิ่งเข้าพุ่มเข้ากอนะคะ สวยมาก แดงนะคะนี่ค่ะนี่ชายชนนะคะ ป้ายสวยเลย อันนี้ขออยู่ที่ 70 นะคะ ไม้อมตะมากนะคะชายชน อันนี้สองสายพันธุ์ค่ะ พระยามนกับนกเล็กรัตนจักรนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ อันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะ กัดสีแล้วด้วยพันท้ายนรสิงห์เขาจะกัดช้าหน่อยนะคะ แต่อันนี้ที่มีแบ่งวันนี้ก็จะกัดสีเต็มมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นทรพาอันนี้เป็นพญาควายเผือกนะคะ นี่อยู่ในตับรามเกียรติ์คู่นี้นะคะ ใครชอบขออยู่ที่100 บาทนะคะ สีสวยค่ะอันนี้นะคะชายชนหรือใครจะชอบเป็นแบบฟอร์มกอนะคะ กระถาง 6 นิ้ว อันนี้จะอยู่ที่200 บาทนะคะอันนี้สีแจ่มมากนะคะ อันนี้คือนางมัสซีนะคะ ต้นสวยๆเลย อันนี้กระถาง 5 นิ้วนะคะ ใครชอบกระถางนี้ขออยู่ที่200 บาทเท่านั้นค่ะ เหมือนจะเป็น2ต้นคู่นะคะ2ต้นคู่ไหมนี่นะคะ คุ้มมากแล้วสีคือกัดเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ นางมัตซีนะคะนี่ก็เป็นกระถาง 5 นิ้วของอันนี้เป็นนาลีบูรพานะคะ นี่ต้นนี้ก็ทั้งกัดทั้งป้ายค่ะ ขออยู่ที่150นะคะ150นี่ตัวให้ชมนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นโอ้โห แทบจะดำแล้วนะคะ อันนี้คือพญาขอมนะคะ ได้2ต้นเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่150 บาทนะคะพญาขอมหรือบางท่านจะเรียกว่าขอมดำนะคะ สาววารินนะคะ ต้นละ100 บาท สาววารินจะเป็นไม้สีแปลกกว่าเพื่อนหน่อยนะคะเขาจะเป็นเขียวอ่อนอมเหลืองนี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เริ่มกัดแล้วก็จะมีความเหลือบชมพูเหลือบแดงมาแบบนี้นะคะ สวยมากแล้วเส้นใบชัดเลยนะคะเขาจะเป็นเส้นใบชัดกระดูกชัดนะคะ สาววารินให้ไปต้นละ100 บาทนะคะอันนี้กะลาโหมนะคะ ตับเดียวกับ เมื่อกี้พญาขอมนะคะ ตับเดียวกันเลย อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะกะลาโหมก็จะค่อนข้างหายากนะคะ เป็นไม้เข้มๆเอกราชนะคะต้นนี้ให้ไป60นะคะสำหรับเอกราชสีเริ่มกัดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทพดารุณีนะคะ เป็นไม้เก่า สีหนูจะเห็นเป็นออกแบบแดงๆส้มๆนะคะส่วนนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะออกเปิดๆด้วยหนูบอกไม่ถูกนะคะ ว่าสีประมาณไหน ใครชอบนะคะ อันนี้ขอ80นะคะ มีแบ่งต้นเดียว อันนี้ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ทิพวารีนะคะ ให้ไปต้นละ50นะคะ ฟอร์มนี้ทิพวารี ทิพวารีนี่แผงมาจากดารานพรัตน์นะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ อ่างทองให้ไปต้นละ80 บาทนะคะ เป็นบอนตับจังหวัดใบกลมนะคะ อ่างทองค่ะ อันนี้ก็เป็นบอนเก่าใบยาวนะคะ นี่โทนจะเป็นสีชมพู อันนี้ก็เป็น มีฟอร์ม2ต้นอยู่ด้วยนะคะ เป็นกอมา อันนี้ขออยู่ที่90 บาทนะคะ นี่ยิ่งโตยิ่งแจ่มค่ะ องคุลิมาน ฟอร์มนี้ขออยู่ที่70นะคะ ใครชอบไม้ใบแข็งๆแดงๆนะคะ หน้าเงาด้วยนะคะ ก้านจะเป็นสีออกโทนเข้มแบบนี้เลย องคุลิมานนะคะ70 บาทนะคะ อันนี้ใบหอกเหลือบนะคะ อันนี้ขออยู่ที่100นะคะ หอกเหลือบ มีทั้งสีเข้มสีหวานในใบเดียวเลย บัวหิมะนะคะ บัวหิมะต้นนี้ขออยู่ที่ 70 นะคะ มาพร้อมหน่อแล้วด้วยนะคะ สีเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบสีชมพูขาวนะคะ นี่เลยบัวหิมะ ถ้าบัวหิมะจะไม่ป้ายนะคะ จะกัดสีอย่างเดียวนะคะ มหาชัยแผงนะคะ แผงแดง นี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ สวยมาก มหาชัยแผงแดงจะใบผิวและแดงทั้งใบนะคะ อันนี้หัวใจมังกรนะคะ ก็จะมีแบ่งไซส์100อีก1ต้นนะคะ สวยมาก หัวใจมังกรเป็นไม้ที่เนี่ยค่ะ ใบแข็งนะคะ แล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ต้นละ100 บาท อันนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ ป้ายสวยๆเลย นี่ฟอร์มนี้ขออยู่ที่ 70 นะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะ ป้ายชัดเจน เป็นบอนเก่าด้วยนะคะ ป้ายแดงแจ่มๆเลย อันนี้จะเป็นธิดาแม่กองนะคะธิดาแม่กอง นี่ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ100นะคะธิดาแม่กอง ทรงไม่สูงดีนะคะเนี่ยสวยมากใบแข็งก้านแข็งนะคะ ใบกลมขาวกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นสีโทนนี้นะคะ เป็นสีตามหากันอยู่นะคะ ใบกลมโทนขาวอันนี้มีชื่อว่าจังหวัดลำพูนนะคะลำพูน อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะ จังหวัดลำพูน ต่อไปอันนี้เป็นเล็บมังกรนะคะ ด่างด้วยแล้วก็หนูชอบเขาบอกว่าทรงใบเหมือนกระเบนหน่อยนะคะ อันนี้เล็บมังกรให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ ใบแข็งก้านแข็งแล้วดูทรงใบยังสวยเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นคังจินดานะคะ ต้นละ60เนี่ยค่ะคังจินดานะคะ60 บาท เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะคะ อันนี้เป็นแพ็คคู่ค่ะ ได้กระบี่ในร้อยนะคะ ด่างดีด้วย แล้วก็มีนารีแช่มช้อย1ต้นนะคะ แพ็คคู่อันนี้ขออยู่ที่100นะคะ นี่อันนี้ทองประกายแสดนะคะ ทองประกายแสดให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ หัวใหญ่อยู่นะคะอันเนี้ยมีหน่อเรียบร้อย อันนี้เป็นเศรษฐีเมืองพิจิตรนะคะ มาพร้อมหน่อเลยนี่สีแดงนะคะ อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ เศรษฐีเมืองพิจิตรไม้เก่านะคะ ทรงใบก็จะเป็นทรงใบยาวค่ะ อันนี้หลวงปู่ขาวนะคะ สังเกตหลวงปู่ขาวเนี่ยกัดสวยเลยนะคะ ตอนเด็กๆเราจะเห็นเป็นโทนเขียว แล้วก็อันนี้เป็นเพชรจรัสแสงนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ได้2สายพันธุ์แล้วก็กัดสีแล้วทั้งคู่เลย ยักษ์กุเปรันนะคะ อันนี้ต้นละ70นะคะ ยักษ์กุเปรันก็จะเริ่มเห็นเม็ดเห็นลายมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะถ้ายักษ์ปักหลั่นก็จะป้ายนะคะตอนนี้ปักหลั่นก็มีออกแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถโทรสั่งซื้อได้นะคะที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะก็จะมีเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนได้นะคะเท่ากันทั้งปลายทางและโอนเลยนะคะสะดวกแบบไหนก็สามารถแจ้งหนูได้เลยนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะคะกดติดตามกันไว้ได้เลยเวลาหนูมา ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนนะคะกดกระดิ่งไว้ได้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ